สวัสดีครับ ผมภานุพันธ์ศรีสมบูรณ์ หัวหน้ากลุ่มงานพัฒนาเทคโนโลยีและทรัพยากรมนุษย์ ตอนนี้เราอยู่ที่ห้องปฏิบัติการระบบไฟฟ้าและการจัดการแบตเตอรี่ยานยนต์ของศูนย์วิจัยและฝึกอบรมทรัพยากรมนุษย์เพื่ออุตสาหกรรมครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสาธิตการเชื่อมต่อแบตเตอรี่และการจัดการแบตเตอรี่กันแบบง่ายๆให้ดูนะครับ โดยการเชื่อมต่อแบตเตอรี่ในวันนี้ ผมจะนำไปขับกับมอเตอร์ brushless ดี ซี ซึ่งในปัจจุบันนี้เราจะเห็นได้ว่าแนวโน้มความนิยมของการใช้ยานพาหนะไฟฟ้ามีเพิ่มมากขึ้น อีกทั้งยังมีการจัดจำหน่ายตามท้องตลาดกันอย่างแพร่หลาย ทั้งสกูตเตอร์ไฟฟ้า จักรยานยนต์ไฟฟ้า และรถยนต์ไฟฟ้า สิ่งที่เราจะใช้ในวันนี้อย่างแรกเลยก็คือตัวนี้นะครับ แบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟต ตัวนี้จะมีความจุอยู่ที่ ยี่สิบ แอมป์ฮาว และค่าแรงดันไฟฟ้าปกติหรือ nominal voltage อยู่ที่ สามจุดสอง โวลต์ ซึ่งเป็นค่าที่ใช้ซื้อขายกันตามท้องตลาดทั่วไป แต่จะมีอีก สอง ค่าของแบตเตอรี่ก้อนนี้ที่เราควรรู้ก็คือจะมีค่า maximum voltage ค่า maximum voltage คือค่าแรงดันไฟฟ้าสูงสุดของแบตเตอรี่ก้อนนี้ที่จะสามารถรับได้ จะอยู่ที่ สามจุดหกห้า โวลต์ และจะมีค่า cut off voltage อยู่ที่ สองจุดห้า โวลต์ ซึ่งค่า cut off voltage เนี่ยคือค่าของแบตเตอรี่ที่มันหมดแล้ว หมดจากก้อนนี้แล้ว แล้วครับ ตัวต่อมาเลยก็คือตัวนี้ครับ ตัวจัดการแบตเตอรี่ หรือที่เราเรียกกันย่อๆว่า บี เอ็ม เอส ย่อมาจาก Battery Management System ตัวนี้จะใช้ควบคุม และจัดการการชาร์จประจุเพื่อยืดอายุการใช้งานของแบตเตอรี่นะครับ ซึ่งรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยคุยกันตอนหน้าว่ามันควบคุมและจัดการการชาร์จแบตเตอรี่ยังไง โดยตัวนี้เราสั่งซื้อมาตัวไม่กี่ร้อยบาทครับตาม ช่องทางออนไลน์ทั่วไปนะครับ หรือบางท่านอาจจะมีกำลังทรัพย์หน่อย ก็อาจจะเป็นใช้เป็นตัวใหญ่แบบนี้ก็ได้ครับ ซึ่งจะมีระบบการป้องกันที่ดีกว่า ตัวนี้ก็คือมอเตอร์ที่เราจะใช้ขับกันในวันนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นมอเตอร์ brushless ดี ซี สี่สิบแปด โวลต์ แล้วก็จะมี controller แล้วก็มีคันเร่งไฟฟ้านะครับ ครับ จากมอเตอร์ brushless ดี ซี ตัวเมื่อกี้นี้เนี่ย ต้องการแรงดันไฟไปขับที่ สี่สิบแปด โวลต์ แต่เรามีแบตเตอรี่ลิเธียมที่มีแรงดันไฟอยู่ที่ สามจุดสอง โวลต์ แล้วเราจะเชื่อมต่อกันยังไง การเชื่อมต่อแบตเตอรี่เนี่ย มันจะมีอยู่ด้วยกันอยู่สามวิธี วิธีแรกก็คือ การเชื่อมต่อแบบ อนุกรมหรือแบบซีรีส์ แบบอนุกรมเนี่ย คือการเพิ่มแรงดันของแบตเตอรี่ ให้มากขึ้น อย่างเรามี ก้อนนี้ก้อนแรก สามจุดสอง โวลต์ ก้อนต่อมาเอามาอนุกรมกันเพิ่มก็จะกลายเป็น หกจุดสี่ โวลต์ เพิ่มอีกก้อนหนึ่งก็จะเป็น เก้าจุดหก โวลต์ แล้วการเชื่อมต่อเชื่อมต่อยังไง เราก็จะใช้อ่าอย่างนี้นะครับ สีชมพูเนี่ยเป็นขั้วบวก สีขาวนี่เป็นขั้วลบ ผมก็จะเอาขั้วบวกของเซลล์ที่หนึ่งไปต่อขั้วลบของเซลล์ที่สอง ขั้วบวกของเซลล์ที่สองไปต่อขั้วลบของเซลล์ที่สาม ขั้วบวกของเซลล์ที่สามไปต่อขั้วลบของเซลล์ที่สี่ เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ จนถึงค่าแรงดันที่เราต้องการ ลำดับต่อมาเลยก็คือการเชื่อมต่อแบบขนานหรือแบบพาราเรลนะครับ การเชื่อมต่อแบบนี้เนี่ย จะเพิ่มความจุของแบตเตอรี่เพิ่มขึ้น แต่แรงดันยังคงเดิม อย่างเช่นตัวนี้ผมมีอยู่ที่ ยี่สิบ แอมป์ฮาว ถ้าผมเชื่อมต่อแบบพาราเรลหรือแบบขนานเข้าไปเนี่ย ก็จะเพิ่มเป็น สี่สิบ แอมป์ฮาว หรือเพิ่มเข้าไปอีกก็จะเป็น หกสิบ แอมป์ฮาว การเชื่อมต่อแบบนี้เนี่ย ก็จะเอาขั้วบวกของเซลล์ที่หนึ่งไปต่อกับขั้วบวกของเซลล์ที่สอง ขั้วบวกของเซลล์ที่สองไปต่อกับขั้วบวกของเซลล์ที่สาม ขั้วลบของเซลล์ที่หนึ่งไปต่อขั้วลบของเซลล์ที่สอง ขั้วลบของเซลล์ที่สองไปต่อขั้วลบของเซลล์ที่สาม ต่อขนานกันไปเรื่อยๆ อย่างนี้ก็จะได้แบตเตอรี่ที่มีความจุมากขึ้นนะครับ แล้วก็ อันที่สามเลยก็คือ แบบผสม แบบผสมก็คือการเชื่อมต่อแบบ ทั้งอนุกรมและขนาน ต่อแบบนี้จะเพิ่มทั้งความจุและแรงดัน เราสามารถหาซื้อได้ทางตองท้องตลาดทั่วไปนะครับ แบบนี้ เขาก็จะมีตัวย่อเขียนว่า จี เอส กี่ พี อย่างเช่นเราต้องการแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ มันก็จะเป็น สี่ เอส สี่ สาม สิบสอง สิบสอง โวลต์นะครับ สี่ เอส แล้วก็ความจุก็อยู่ที่ว่าเราต้องการกี่ P อีกทีหนึ่ง อย่างเช่น สอง พี ก็จะเป็นเพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งชุด ก็จะเป็น แปด ก้อน อย่างเงี้ยครับ ตอนนี้ผมได้เชื่อมต่อแบตเตอรี่กับชุด บี เอ็ม เอส เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งผมเชื่อมต่อไปทั้งสิ้น สิบสาม เซลล์ โดยเป็นค่าสูงสุดที่ บี เอ็ม เอส ตัวนี้สามารถรับได้นะครับ เดี๋ยวเราจะลองวัดแรงดันไฟกันดูนะครับ ว่า มันจะได้เท่าไหร่ ในเซลล์ที่หนึ่ง จะได้ สามจุดสาม โวลต์นะครับ เซลล์ที่สองก็จะขึ้นมาเป็น หกจุดเจ็ด โวลต์ครับ เซลล์ที่สาม ก็จะขึ้นเป็น สิบ โวลต์อย่างนี้ครับ ก็จะขึ้นทีละ สามจุดสอง สามจุดสาม โวลต์ไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองดูครับว่ามันจะขับมอเตอร์ได้ไหมนะครับ อ่า ก็สามารถขับมอเตอร์ได้นะครับ ก็แสดงว่าการต่อของเรา สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการเชื่อมต่อแบตเตอรี่เพื่อนำไปขับกับมอเตอร์ เดี๋ยวตอนหน้าเราจะมาพูดถึง ระบบการจัดการแบตเตอรี่กันอีกทีนึงนะครับ สำหรับผู้ที่สนใจติดตามข่าวสารของศูนย์วิจัยและฝึกอบรมทรัพยากรมนุษย์เพื่ออุตสาหกรรม สามารถติดต่อตามช่องทางท้ายคลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ